สวัสดีครับเพื่อนๆครับ วันนี้ผมมีข้อสงสัยนะครับ อยาก ขอถามสอบถามความรู้เรื่องวิทยาศาสตร์ตั้งกระทู้ถามนิดนึงนะครับ เพื่อนๆครับใครที่พอจะมีข้อมูลทราบ มีความรู้เรื่องนี้บ้างนะครับ ในเรื่องคือผมไปได้ยินหมอ TikTok นะครับ หมอ TikTok เขาบอกว่า เขาบอกมาว่านะครับไอพวกอาหารที่มีไอพวกมะเร็งต่างๆเนี่ยมันกลัวความเป็นด่างความเป็นด่างนะครับ แล้วอาหารที่ ต่อต้าน ปรับสภาพร่างกายให้เป็นด่าง แล้วก็ต่อต้านมะเร็งอะไรพวกเนี้ย ก็คือว่าอย่างเขาบอกว่ามะนาวเนี่ยมีค่าเป็น pH ใช่ไหมครับที่เป็นด่างเนาะสูงนั่นเองนะครับผมเวลากินเข้าไปอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมแล้วก็ช่วยต้านมะเร็งได้นะครับ คือผมก็ลองไถดูแล้วไปเจอหมอใน TikTok ไง TikTok เขาก็บอกว่ามะเร็งเนี่ย มันกลัวความเป็นด่างมะเร็งจะอยู่ได้ จะอยู่ไม่ได้มะเร็งจะอยู่ไม่ได้ในสภาวะที่เป็นด่างอะไรอย่างเงี้ยนะครับในถ้าร่างกายเรามีความเป็นด่างเยอะอะไรอย่างเงี้ยซึ่งอาหารที่ มีความเป็นด่างอ่ะก็จะมีในส่วนของพวกผักผลไม้ต่างๆนั่นแหละทั่วไปแล้วก็ในส่วนของชา ในส่วนของถั่วที่มันเป็น nut ไม่ใช่ bean nut ไม่ใช่ bean นี่ผมไม่แน่ใจ nut นี่หมายถึงว่าเป็นไอ้พวกมะม่วงหิมพานต์อะไรอย่างเงี้ยเหรออันนั้นผมไม่แน่ใจ นะครับ <coughs> แต่เขาบอกว่ามะนาวอ่ะมีค่า pH สูงนะครับแต่ตอนมันอยู่นอกร่างกายเรา มันจะมีค่าความเปรี้ยวของมันอ่ะจะมีค่าเป็นกรดเขาบอกว่าไออาหารที่มีความเปรี้ยวอ่ะมีความเปรี้ยวจะมีค่าเป็นด่างสูงนะครับถ้ามันเข้าสู่ร่างกายนะอย่างถ้ามันอยู่ข้างนอกร่างกายเราอ่ะอย่างมะนาวอย่างเงี้ยมันก็จะมีความเป็นกรดใช่ไหมครับมีความเป็นกรด แต่พอ กินเข้าไปอ่ะมันจะสู่ขบวนการย่อยอะไรสักอย่างเผาผลาญอะไรสักอย่างของร่างกายเราอ่ะแล้วมันจะแปลสภาพความเป็นกรดให้เป็นด่าง แล้วจะปรับสภาพกระแสเลือดในร่างกายเราก็จะเป็นด่างไปด้วยอะไรอย่างเงี้ยนะครับเขาว่ามาอย่างนั้นนะมันแล้วถ้าพอร่างกายเรามีสภาวะความเป็นด่าง สูงอ่ะประมาณ 60% อะไรเงี้ย 50-60% อะไรเงี้ยมันจะทำให้โรคมะเร็งอ่ะมันจะอยู่ไม่ได้ในร่างกายเราอะไรเงี้ย หมอ TikTok เขาอย่างหมอ TikTok เขาแนะนำว่าเอาฝานมะนาวอ่ะฝานมะนาวสดเนี่ยแล้วก็เอาใส่น้ำอุ่นชงกับน้ำอุ่นครับเพียวๆแล้วก็กินไปเพียวไม่ต้องใส่โซดานะโซดานี่มันจะมีความเป็นกรดความเป็นโซเดียมอะไรไม่รู้สูงอ่ะนะครับให้ใส่ น้ำอุ่นกับมะนาวเพียวๆเลยแล้วก็ดื่มกิน ทุกวันยิ่งดีทุกวันอะไรอย่างนี้นะเขาทุกวันหรือว่าวันเว้นวันก็ได้นะครับ ปรับสภาพร่างกายให้เป็นด่างอะไรเงี้ยเนี่ยแล้วก็ช่วงนี้หน้าฝนมะนาวมันถูกไงผมไปซื้อมากองหนึ่งอะกองใหญ่มากนะกองใหญ่มาก20 บาทเองนะครับผมก็เลยมาซื้อมาฝานชงกินเพียวๆอะไรอย่างเงี้ยนะครับ แต่ไม่รู้นะผมก็ไม่แน่ใจว่าชุดความรู้นี่มัน ชัวร์มากน้อยแค่ไหนนะก็เลยมาสอบถามเพื่อนๆเพื่อน้ำหนักว่าเอ้ยมันเป็นอย่างนั้นจริง ๆ หรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมก็ไปลองถามใน AI อลิสานะเขาก็ให้ข้อมูลมาในแนวทางเดียวกันนะว่าเอ้ยมันช่วยต้านอนุมูลอิสระเสรีแล้วก็ช่วยล้างพิษนู่นนี่นั่นด้วยอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ช่วยได้อะไรอย่างเงี้ยนะครับ อย่างไอข้อมูลเนี่ยผมก็ไปพิมพ์ค้นหาในอะไรนะ <coughs> ไม่ใช่สอบถามอลิสาแชทบอท AI อลิสาดูนะครับเขาก็บอกว่ามี <coughs> ค่าเป็นด่าง <coughs> ค่าเป็นด่างก็จะช่วย <coughs> ในเรื่องของ <coughs> ขอไปครับ ช่วยในเรื่องของการปรับสมดุลในร่างกายของเราได้ด้วยอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมแตงโมก็มีค่าความเป็นด่างค่าความเป็นด่างผลไม้รสเปรี้ยวอะไรอย่างเงี้ยพวกเบอร์รี่อะไรอย่างเงี้ยผล ผักต่างๆในผักโขมเคลอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็บรอกโคลี่นะถั่วพวกถั่วที่ไม่ใช่นี่ bean อะถั่ว nut อะไรถั่ว nut เนี่ยผมไม่รู้ถั่ว nut เป็นไงเมล็ดพืชธัญพืชอะพวกมังสวิรัตินั่นแหละนะมันก็จะมีสูงนะครับมีสูงนะครับแต่มะนาวเขาบอกว่ามีสูงนะมะนาวอย่างที่ผมบอกผมไปแชทถามในอลิสาก็บอก ประมาณว่าพอมันเข้าสู่ร่างกายแล้วอะ จากกรดอะมันก็จะปรับสภาพกรดซีตริกซีตริกวิตามินซีแล้วก็ อะไรอย่างเงี้ยนะครับผม ก็จะมีฤทธิ์เป็นกรดเนาะมีฤทธิ์เป็นกรดแล้วเพราะเมื่อถูกเผาผลาญอย่างแต่เมื่อถูกจะมีผลทำให้ร่างกายเป็นด่าง เนื่องจากมีปริมาณแร่ธาตุอะไรเงี้ยนะครับ ก็ประมาณคร่าวๆนะอันนี้คร่าวๆที่สอบถามทางด้านอลิสาดูนะครับอลิสา AI ดูนะครับผมอ่ะเพื่อนๆท่านใดมีความรู้เรื่อง เรื่องนี้บ้างนะครับ แต่เขาบอกว่ามะนาวอ่ะมะนาวมีค่าความเป็นด่างผมก็จัดตัวท็อปเลยตัวท็อปจัดตัวท็อปมาเลยก็คือฝานมะนาวเนี่ยใส่น้ำอุ่นนะครับใส่น้ำอุ่นแล้วก็ซดกินอย่างนี้เลยนะครับซดกินแบบว่าเพียวๆเลยนั่นเองนะครับอ่ะเพื่อนๆมาแชร์มุมมองกันหน่อยเนาะว่ามีข้อมูลว่าชุดข้อมูลนี้ถูกต้องหรือไม่หรือว่า มากน้อยแค่ไหนเนาะนะครับผม